ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกหมากคันชักนะคะ ลูกหมากคันชักตัวนอกสั้นนะคะ ของ Mazda Mazda พันหก ค่ะ ในกล่องนี้ก็จะมีคู่หนึ่งนะคะ มีซ้ายขวาคู่หนึ่ง ก็ เดี๋ยวตัวนี้เป็นเกลียวนอกนะคะ เกลียวจะเป็นเกลียวนอกแบบนี้ เกลียวนอกจะสิบสี่ เกลียวนอกสิบหกมิลค่ะ แล้วก็ส่วนของน็อตลูกหมาก สิบ สิบสองมิลนะคะ น็อตลูกหมากสิบสองมิล